สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพบกับแม่อิ๋วอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่อิ๋วจะมาคุยเกี่ยวกับข้าวกล่องนะคะ ข้าวกล่องที่มีขายตามเหมือนร้านค้านะคะ ร้านค้าไม่อยากเอ่ยนามนะว่ามีขายที่ไหนบ้างเนาะ เขาจะมีการบรรจุกล่องที่ใส่ขายแตกต่างกันออกไป บางอย่างก็จะเป็นไงคะ สีแดงเนี่ย สีแดงนะ สีแดง สีขาว แล้วก็มีสีดำด้วยเนาะ วันนี้แม่อิ๋วซื้อสีแดงมากินนะคะ สีแดงอ่ะเขาบอกว่าการเก็บของเขาอ่ะ นับตั้งแต่วันผลิตน่ะ จะสามารถเก็บได้ 4 วันนะคะ 4 วัน นี่นะคะ 4 วัน ถ้าเป็นสีดำเนาะ สีดำนี้เขาจะเก็บได้ 7 วัน 7 วันนะคะ แล้วก็สีขาวเก็บได้นานที่สุดเลย สีขาวที่เราเห็นเนาะ จะมีเยอะมากเลย จะเก็บได้นานถึง 6 เดือนนะคะ จะเก็บได้นานถึง 6 เดือนสำหรับสีขาว ก็ส่วนใหญ่จะเห็นสีขาวเป็นไงคะ อยู่ในช่องแบบแช่แข็งอ่ะ แต่ว่าไอ้พวกสีแดงสีดำอ่ะ จะอยู่ข้างนอกได้เนาะ เพราะว่าอายุของเขาเนาะ มันจะได้แค่ 4 วันกับ 7 วัน เนี่ย แม่อิ๋วก็เพิ่งรู้นะ ก็เลยแบบมาแชร์บอกกันเนาะ เพราะว่าใช้บริการบ้างอยู่นะคะ กรณีที่แบบเราหาอะไรทานแบบที่เป็นใหม่ๆ ไม่ได้ ตัวนี้ก็ช่วยเราได้เหมือนกัน เราก็จะได้มาเรียนรู้กล่องนะคะ ที่เขาใส่หมายความว่ายังไงเนาะ วันนี้แม่อิ๋วก็นำสิ่งเล็กสิ่งน้อยเนาะ มาบอกกันฟังไปเนาะ แล้วพบกับแม่อิ๋วใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ